สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอกระเป๋า รุ่นไหนของแบรนด์ไหน ใบนี้ค่ะ เป็นของ Michael Kors นะคะ พี่จะเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เค เพื่อให้ง่ายกับ ความเข้าใจของทุกคน แบรนด์นี้ รุ่นนี้น้องมีชื่อว่า Carmen นะคะ มีความยาวจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้า นิ้ว ความกว้างของตัวกระเป๋าหรือว่าความหนาดีกว่าค่ะ เราเรียกกันว่าความหนาดีกว่าจะได้เข้าใจกันได้ว่าน้องมีความหนาแค่ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่อะไรที่มันเยอะ มากไม่ได้ มันเป็นกระเป๋าที่เราใช้ บางครั้งเนี่ยเออไปช้อปปิ้ง หยิบแค่ โทรศัพท์ใบเดียว แล้วก็การ์ด บัตรเครดิตอะไรพวกนี้ ไปทำงาน ก็น่าจะได้ในกรณีที่ เรา เป็นพนักงานออฟฟิศ พี่แอมมองว่ามันเป็นกระเป๋าใบหนึ่งค่ะ ที่ดูดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหน้าตาแม้แต่สาย สายน้องยังสวยเลยค่ะ เป็นสายโซ่นะคะ ส่วนตรงบริเวณไหล่ของเราเนี่ยจะเป็นหนัง เพื่อเวลาเราสะพายมันไม่เจ็บ เราใช้เป็น top handle ก็ได้นะคะ shoulder bag ได้ แต่ไม่สามารถใช้งานในลักษณะของ cross body ได้ Smoky Rose คือชื่อสีของน้องนะคะ Carmen สี ชื่อสี Smoky Rose ตัวฝาเปิดของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นปุ่มที่มันเป็นแหลมๆใช่ไหมคะ มันจะไปสอดรับกับตัวฝาเปิดของมัน ซึ่งเป็นแบรนด์หรือโลโก้ของ เอ็ม เค Material ของรุ่นนี้จะเป็นสีเงินนะคะ ส่วนภายในเดี๋ยวพี่พาชมภายในบ้าง ภายในของตัวกระเป๋าจะเป็นช่องโล่งๆ ลักษณะแบบนี้มาพร้อมกับช่องซิปภายในอีกหนึ่งช่อง เผื่อเพื่อนๆถูกใจนะคะ มีกระเป๋าหลายใบไม่เป็นไรค่ะ อันนี้พี่ซูมให้ดูในส่วนของตัวฝา เปิดหรือว่าฝาพับของกระเป๋ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถูกใจชอบใจค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ